ในวัฒนธรรมล้านนาโบราณ มีศาสตร์ลี้ลับแขนงหนึ่ง ว่าด้วยการเลี้ยงผีกะ มันคือการนำวิญญาณของสัตว์ร้าย หรือวิญญาณของบรรพบุรุษผู้มีอาคม มาสถิตไว้ในภาชนะดินเผา แล้วเลี้ยงดูด้วยของสดของคาว ผู้เลี้ยงส่วนใหญ่จะเป็นสตรี จะได้รับพรจากผีกะ ผิวพรรณของนางจะผุดผ่อง ใบหน้าจะงดงามเกินสตรีใด คำพูดคำจาจะมีเสน่ห์จนใครๆก็หลงไหล แต่พรนั้นต้องแลกมาด้วยการดูแลเอาใจใส่อย่างดี ผีกะจะถูกส่งต่อจากแม่สู่ลูกสาว จากรุ่นสู่รุ่น เป็นมรดกที่ไม่อาจปฏิเสธได้ หากผู้รับสืบทอดไม่ต้องการ หรือดูแลมันไม่ดีพอ มันจะแสดงความเกรี้ยวกราด มันจะทวงถามอาหารของมัน ด้วยการออกไปเลียหน้าคนอื่น ทำให้คนในครอบครัวหรือคนรอบข้างเจ็บป่วยล้มตาย เพื่อเป็นการลงโทษ และบีบบังคับให้ผู้เลี้ยงต้องกลับมาดูแลมันดังเดิม มันคือคำสาปในรูปของพรสวรรค์ คือโซ่ตรวนที่ผูกมัดผู้หญิงในสายเลือดนี้ไว้ชั่วนิรันดร์ บทที่ 1 การกลับบ้านที่ไม่เหมือนเดิม กลุ่มเพื่อนสนิท4คนสมัยมหาวิทยาลัยที่ไม่ได้เจอกันมานานเกือบ2 ปี นัดรวมตัวกันอีกครั้ง เมษา หญิงสาวช่างภาพอิสระ เป็นคนช่างสังเกต จิตใจดี และเป็นเหมือนศูนย์กลางของกลุ่ม วิน วิศวกรหนุ่มมาดขรึม เป็นคนยึดมั่นในเหตุผล และแอบชอบเมษามาตลอด ปาล์มหนุ่มอารมณ์ดีเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเสมอ และน้ำมนต์หญิงสาวผู้เป็นเจ้าของทริปนี้ น้ำมนต์คือคนที่เปลี่ยนแปลงไปมาก สมัยเรียนเธอเป็นเพียงหญิงสาวหน้าตาธรรมดาค่อนข้างขี้อาย แต่ตอนนี้เธอกลับงดงามอย่างน่าทึ่ง ผิวของเธอผ่องใสราวกับมีแสงในตัวเอง ดวงตาของเธอมีประกายเย้ายวน รอยยิ้มของเธอมีเสน่ห์จนใครๆก็ต้องหันมามอง น้ำมนต์ชวนเพื่อนๆไปพักผ่อนที่บ้านของยายเธอที่เพิ่งเสียไป เป็นเรือนไม้ล้านนาโบราณหลังใหญ่ ตั้งอยู่อย่างสงบในหมู่บ้านเล็กๆใกล้ดอยอินทนนท์ โหน้ำมนต์แกไปทำอะไรมาวะ สวยขึ้นเป็นกองเลย ปาล์มเอ่ยทักอย่างไม่เก็บอาการ น้ำมนต์หวานแต่แฝงความใน ก็คงเพราะอากาศที่นี่ดีมั้ง อยู่กรุงเทพมันเครียด กลับมาอยู่บ้านแล้วสบายใจ ก็เลยดูดีขึ้น เมษาในฐานะช่างภาพ เธอมองเห็นมากกว่าความสวย เธอเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติ แววตาของน้ำมนต์แม้จะดูมีเสน่ห์ แต่บางครั้งมันก็ดูว่างเปล่าและเย็นชา เสียงเล่าเรื่องช้าลง เน้นรายละเอียดที่น่าสงสัย เมื่อมาถึงบ้าน ทุกคนต่างชื่นชมความงามของเรือนไม้เก่า แต่มันก็แฝงไว้ด้วยความรู้สึกที่น่าเกรงขาม เมษาสังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆของน้ำมนต์ น้ำมนต์ยืนยันที่จะเป็นคนทำอาหารให้เพื่อนๆทานเองทั้งหมด เมื่อเมษาจะเข้าไปในครัว เธอก็เห็นน้ำมนต์กำลังสับเนื้อวัวดิบๆจำนวนมากกว่าที่จะใช้ทำอาหารมื้อนั้น เมื่อเมษาเห็นน้ำมนต์เธอก็มีท่าทีตกใจเล็กน้อย ก่อนจะรีบเอาเนื้อดิบเหล่านั้น เก็บใส่กล่องแล้วซ่อนไว้ คืนนั้น เมษาบังเอิญเดินไปที่เรือนเล็ก ซึ่งเป็นเหมือนห้องเก็บของ เธอเห็นน้ำมนต์แง้มประตูเข้าไป ในมือของเธอถือชามใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยของเหลวสีแดงคล้ำ เมษาได้ยินเสียงน้ำมนต์กระซิบกระซาบกับอะไรบางอย่างในห้องนั้น เสียงของเธอฟังดูราวกับกำลังปลอบประโลม หรือการป้อนอาหารให้กับสัตว์เลี้ยงสักตัว และที่น่าแปลกที่สุดคือ ชาวบ้านในละแวกนั้น แม้แต่ยิ้มทักทายพวกเขา แต่แววตาของพวกเขากลับเต็มไปด้วยความหวาดระแวง และระมัดระวัง ค่ำคืนผ่านไป ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางทำให้ทุกคนหลับสนิท ยกเว้นเมษาที่ยังคงรู้สึกไม่สบายใจกับท่าทีของน้ำมนต์ เช้าวันรุ่งขึ้น ปาล์มหนุ่มที่เคยร่าเริงที่สุด ตื่นขึ้นมาด้วยสภาพอิดโรยอย่างหนัก โห ทำไมมันเพลียงนี้วะ เหมือนไม่ได้นอนเลย วินเดินเข้าไปดู แล้วก็ต้องขมวดคิ้ว เฮ้ยปาล์มหน้ามึงไปโดนอะไรมาวะ เป็นผื่นแดงๆเต็มเลย ที่แก้มของปาล์มมีรอยผื่นแดงเป็นทางยาว ลักษณะคล้ายกับรอยถลอกแบบเดือดๆ แต่ก็ไม่ใช่ กูฝันว่าเมื่อคืน ฝันแปลกมาก ฝันว่ามีตัวอะไรไม่รู้ ตัวดำๆเหมือนแมวตัวใหญ่ๆ ตาสีแดง มันกระโดดขึ้นมาบนเตียง แล้วมันนั่งทับอกกูไว้ แล้วมันก็เอาลิ้นมันเลียมากู ลิ้นมันสากเหมือนกระดาษทรายเลย เหม็นคาวเลือดชิบหาย น้ำมนต์ได้ยินดังนั้น ก็น่าเสียไปเล็กน้อย ก่อนจะรีบเปลี่ยนเรื่อง สงสัยจะแพ้เกสรดอกไม้แถวนี้มั้งปาล์มเดี๋ยวเราเอายาให้นะ กินแล้วก็นอนพักเยอะๆ เดี๋ยวก็หาย แต่มันไม่หาย อาการของปาล์มทรุดลง เขาเริ่มมีไข้ อ่อนเพลียจนแทบจะไม่มีแรงจะลุก และรอยผื่นนั้นก็เริ่มอักเสบกลายเป็นแผลผุพองเล็กๆ เมษา ด้วยความเป็นห่วงเพื่อน และด้วยความสงสัยในตัวน้ำมนต์ เธอจึงแอบเข้าไปในห้องเก็บของต้องห้ามนั้นอีกครั้ง ในตอนที่น้ำมนต์ออกไปตลาด ประตูไม่ได้ล็อก ข้างในห้องนั้นไม่มีอะไรมาก นอกจากของเก่าๆของยาย แต่ที่กลางห้องมีหม้อดินเผาใบหนึ่งตั้งอยู่ เป็นหม้อดินโบราณที่ถูกปิดผนึกด้วยผ้าลงยันสีแดง ทันทีที่เมษาก้าวเข้าไปใกล้หม้อดินใบนั้น เธอก็รู้สึกได้ถึงความเย็นเยียบที่พุ่งออกมา และรู้สึกเหมือนมีสายตานับร้อยกำลังจ้องมองเธออยู่จากข้างในหม้อ บ่ายวันนั้น เมษาตัดสินใจไปเดินเล่นในหมู่บ้านคนเดียว เพื่อหาโอกาสคุยกับชาวบ้าน เธอจึงแวะที่ร้านขายผ้าทอของหญิงชราคนหนึ่ง ป้าเจ้าของร้านมองหน้าเมษาแล้วก็ถอนหายใจ หนูเป็นเพื่อนกับหลานคุณยายคำแก้วสินะ คุณยายคำแก้วคือยายของน้ำมนต์ เมษาพยักหน้าแล้วเล่าอาการป่วยของปาล์มให้ฟัง คุณป้าหน้าซีดลง นางมองซ้ายมองขวาก่อนจะดึงเมษาเข้ามาในร้าน แล้วเล่าเรื่องผีกะให้ฟัง นางเล่าถึงมรดกที่สืบทอดกันมาในตระกูลของยายคำแก้ว เล่าถึงความงามที่ต้องแลกมาด้วยเลือด และเล่าถึงอาการของคนที่ถูกกะเลียหน้า ซึ่งตรงกับอาการของปาล์มทุกอย่าง ถ้าผู้เลี้ยงอิ่ม ผีก็จะอิ่ม แต่ถ้าผู้เลี้ยงปล่อยให้มันหิว มันก็จะออกหากินเอง มันจะสูบเอาเลือดเนื้อ เอาเรี่ยวแรงจนกว่าเหยื่อจะแห้งตาย เมษากลับมาบ้านด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ภาพของน้ำมนต์ ภาพของเนื้อดิบ และภาพของหม้อดิน ประติดประต่อกันในหัวของเธอ และในคืนนั้นเอง เหยื่อรายต่อไปก็คือวิน หนุ่มผู้ยึดมั่นในเหตุผล เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางคืน เพราะรู้สึกเหมือนถูกมัดตราสัง เขาขยับตัวไม่ได้ และเห็นเงาดำของอสุรกายตัวนั้นกำลังคร่อมอยู่บนร่างเขา วินพยายามต่อสู้ เขาดิ้นสุดแรง สิ่งนั้นร้องขู่ด้วยความไม่พอใจ แล้วใช้กรงเล็บที่มองไม่เห็นขวดลงไปที่หน้าอกของเขา วินร้องลั่น ก่อนที่ทุกอย่างจะหายไป เขาเปิดไฟ แล้วก็มองไปที่หน้าอกตัวเอง ปรากฏรอยข่วนยาว3 รอย มีเลือดซิบซิบ ตอนนี้ไม่มีใครคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญอีกต่อไป เพื่อนที่พวกเขารัก น้ำมนต์กำลังเลี้ยงอสุรกายไว้ในบ้านหลังนี้
เช้าวันต่อมา เมษาและวินที่บอบช้ำตัดสินใจเผชิญหน้ากับน้ำมนต์ พวกเขาเข้าไปในห้องนอน พบน้ำมนต์กำลังนั่งอยู่หน้ากระจก เธอดูสวยงาม แต่ก็ดูเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด น้ำมนต์ เรามีเรื่องต้องคุยกับแก เมษาพูดเสียงเรียบ ในห้องเก็บของ ในหม้อดินนั่น มันคืออะไร วินถามตรงๆ น้ำมนต์นิ่งไป เธอมองเพื่อนทั้งสองผ่านกระจก แล้วน้ำตาของเธอก็ค่อยๆไหลออกมา กำแพงที่เธอสร้างไว้พังทลายลง เราขอโทษ เราขอโทษ เธอสะอื้น เราไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ เราไม่เคยอยากได้มันมาเลย น้ำมนต์สารภาพทั้งหมด หลังจากยายเสีย เธอมาเก็บของที่บ้าน แล้วก็เจอหม้อดินใบนั้น พร้อมกับจดหมายที่ยายเขียนทิ้งไว้ บอกเล่าเรื่องราวของผีกะ และวิธีการเลี้ยงดู พร้อมกับคำสั่งเสียว่า มันคือมรดกของผู้หญิงในตระกูล แกต้องรับไป ไม่อย่างนั้น วิญญาณของเราทุกคนจะไม่มีวันสงบสุข น้ำมนต์พยายามจะทิ้งมัน แต่ทุกครั้งที่เธอจะเอาไปทิ้งก็จะเกิดเรื่องร้ายๆกับเธอ จนเธอต้องเอามันกลับมา แรกๆ เธอก็เลี้ยงมันอย่างเสียไม่ได้ ใช้เลือดไก่ เศษเนื้อ แต่มันก็ดูเหมือนจะไม่พอ เธอเริ่มสังเกตว่าตัวเองสวยขึ้น มีเสน่ห์ขึ้น ผู้คนชื่นชม หน้าที่การงานดีขึ้น เธอเริ่มเพลิดเพลินกับพลังที่ได้มา เธอเริ่มใช้เนื้อวัวส่วนที่ดีที่สุด ใช้เลือดสดๆ เพื่อบำรุงมัน และบำรุงความงามของตัวเอง <laughs> แต่พักหลังมันหิวบ่อยขึ้น มันเรียกร้องมากขึ้น น้ำมนต์ร้องไห้ เธอพยายามจะให้มันอิ่ม แต่พอพวกแกมา มันคงสัมผัสได้ถึงพลังชีวิต มันคงหิวมาก เราขอโทษ เราควบคุมมันไม่ได้แล้ว ทันทีที่น้ำมนต์พูดจบ ก็มีเสียงขูดขีดดังมาจากห้องเก็บของ แกรก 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 มันเหมือนเสียงเล็บที่กำลังตะกุยอยู่ข้างในหม้อดิน เสียงนั้นเต็มไปด้วยความหงุดหงิดและความหิวโหย มันได้ยินคำสารภาพของนายมัน มันรู้ว่านายมันกำลังจะทรยศ บทที่ 4 เมื่อผู้ถูกเลี้ยงไม่เชื่องอีกต่อไป เสียงขูดขีดดังขึ้นเรื่อยๆ จนน่ากลัว ทันใดนั้น เพลง เสียงหม้อดินแตกดังมาจากในห้องเก็บของ ทุกคนสะดุ้งสุดตัว มันออกมาแล้ว น้ำมนต์กรีดร้องหน้าซีด ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วขณะ ก่อนที่ประตูห้องเก็บของจะค่อยๆแง้มออก ช้าๆ ช้าๆ เงาดำทะมึน รูปร่างคล้ายสัตว์สี่ตา แต่เคลื่อนไหวอย่างว่องไวผิดธรรมชาติ พุ่งออกมาจากห้อง ดวงตาของมันเป็นสีแดงก่ำลุกวาวในความมืด มันไม่ได้โจมตีใคร แต่มันวิ่งวนไปทั่วทั้งบ้าน หรือของกระจุดกระจาย ส่งเสียงขู่คำรามในลำคอ มันกำลังแสดงอาณาเขต และแสดงความเกรี้ยวกราด มันต้องการร่างใหม่ น้ำมนต์พูดเสียงสั่น เมื่อผู้เลี้ยงอ่อนแอหรือทรยศ มันจะหาร่างใหม่ที่แข็งแกร่งกว่า เพื่อที่จะสิงสู่ ผีกะไม่ได้ต้องการแค่อาหารอีกต่อไป มันต้องการบ้านหลังใหม่ และเป้าหมายของมันก็คือเพื่อนของนายมันเอง การไล่ล่าเริ่มต้นขึ้น มันไม่ได้ฆ่าในทันที แต่มันเล่นกับประสาท มันจะปรากฏตัวแวบๆตามมุมมืด ส่งเสียงหัวเราะเยาะเย้ยแล้วหายไป มันจะกระซิบเรียกชื่อพวกเขา ลอกเลียนเสียงของเพื่อนอีกคน เพื่อให้เกิดความสับสนและแตกแยก มันพยายามจะล่อให้พวกเขาแยกออกจากกัน ปาล์มซึ่งป่วยหนักที่สุดถูกมันเล่นงานก่อน มันล่อให้เขาเดินตามเสียงของเมษาเข้าไปในห้องครัว แล้วก็ขังเขาไว้ในนั้น ทุกคนได้ยินเพียงเสียงกรีดร้องอันโหยหวนของปาล์มก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบไป
ตอนนี้เหลือเพียงเมษา วิน และน้ำมนต์ที่อ่อนแอลงทุกขณะ ความงามของเธอเริ่มเลือนหาย เผยให้เห็นใบหน้าที่ซูบซีดและผิวหนังที่เหี่ยวย่น เธอกำลังจะตาย เพราะถูกผีของตัวเองสูบพลังชีวิตไปจนหมด ทั้งสามคนจนมุมอยู่ในห้องโถงของบ้าน อสูรกายผีกะปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้าพวกเขา มันไม่ได้รีบร้อน มันเดินวนรอบๆ ประเมิน และเลือก มันเดินผ่านวินไป ราวกับไม่สนใจ มันเดินผ่านน้ำมนต์ที่นอนรวยรินอยู่ ราวกับเป็นของที่ไม่มีค่าแล้ว แล้วมันก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าเมษา ดวงตาสีแดงของมันจ้องลึกเข้ามาในดวงตาของเมษา แล้วมันก็พูด แต่ไม่ใช่การขยับปาก แต่เป็นเสียงที่ดังขึ้นในหัวของเมษาโดยตรง แกแข็งแกร่ง จิตของแกนิ่ง ร่างกายของแกสมบูรณ์ จงเป็นนายของข้า แล้วข้าจะมอบทุกสิ่งที่แกปรารถนา ความงามที่ไร้เทียมทาน เสน่ห์ที่ทุกคนต้องยอมสยบ ความสำเร็จ จงรับข้าไป แล้วทิ้งเพื่อนที่อ่อนแอของแกไปซะ ภาพต่างๆไหลเข้ามาในหัวของเมษา ภาพที่เธอกลายเป็นช่างภาพในชื่อเสียง ภาพที่ผู้ชายทุกคนหลงไหลในตัวเธอ ภาพของความสำเร็จที่เธอเคยได้แต่ฝันถึง มันคือการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ไม่ใช่การต่อสู้ทางกาย แต่เป็นการต่อสู้กับกิเลสในใจ เมษามองไปที่วินที่บาดเจ็บ มองไปที่ร่างของน้ำมนต์ที่กำลังจะสิ้นใจ แล้วเธอก็นึกถึงคำพูดของเพื่อน ที่ว่าทั้งหมดนี้คือมรดก คือคำสาป เธอหลับตาลง รวบรวมกำลังใจทั้งหมดที่มี กูไม่ต้องการมึง เธอคว้าตะกรุดที่คุณพ่อให้ไว้ก่อนเดินทาง ซึ่งเธอแขวนติดตัวไว้ตลอด แล้วขว้างสุดแรงไปที่เงาดำของอสูรกายตนนั้น อสูรกายผีกะกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ไม่ใช่เพราะอำนาจของตะกรุด แต่เพราะมันถูกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง การปฏิเสธนั้นเหมือนกับการทำลายพันธสัญญา ทำลายตัวตนของมันที่ต้องผูกติดอยู่กับนาย ร่างเงาดำของมันบิดเบี้ยว แล้วค่อยๆจางหายไปในอากาศ ทิ้งไว้เพียงกลิ่นคาวเลือดที่ค่อยๆจางไป พร้อมกันนั้น ร่างของน้ำมนต์ก็กระตุกเฮือกหนึ่ง ก่อนจะแน่นนิ่งไป เธอสิ้นใจแล้ว บทส่งท้าย รสชาติของเลือด ตอนนี้เหลือเพียงเมษา วิน และน้ำมนต์ที่อ่อนแอลงทุกขณะ ความงามของเธอเริ่มเลือนหาย เผยให้เห็นใบหน้าที่ซูบซีด และผิวหนังที่เหี่ยวย่น เธอกำลังจะตาย เพราะถูกผีของตัวเองสูบพลังชีวิตไปจนหมด บทส่งท้ายรสชาติของเลือด เมษาและวินรอดชีวิต เรื่องราวทั้งหมดถูกปิดลง โดยอ้างว่าน้ำมนต์และปาล์มเสียชีวิตจากโรคติดเชื้อเฉียบพลันที่ระบาดในพื้นที่ ไม่มีใครอยากจะรื้อฟื้นฝันร้ายนั้นอีก ชีวิตในกรุงเทพดำเนินต่อไป เมษาพยายามจะลืม แต่ทุกครั้งที่เธอมองกระจก เธอก็อดที่จะสังเกตไม่ได้ว่า พักหลังนี้ เธอดูสวยขึ้น ผิวพรรณดูมีน้ำมีนวล สายตาดูมีประกายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอพยายามบอกตัวเองว่า คงเพราะเธอได้พักผ่อนมากขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอกำลังทำสเต็กอยู่ในครัว ขณะที่เธอกำลังหั่นสันในอันลังดีแก่สมบูรณ์ มีดก็พลาดบาดนิ้วของเธอ เลือดหยดหนึ่งไหลลงบนชิ้นเนื้อดิบ เมษายกนิ้วที่เปื้อนเลือดของตัวเองขึ้นมา แล้วเธอก็ทำในสิ่งที่เธอเองก็ตกใจ เธอค่อยๆบรรจงดูดเลือดออกจากปลายนิ้วของตัวเอง รสชาติมันเค็มปะแล่มและคาว แต่มันกลับทำให้เธอรู้สึกสดชื่น และอิ่มเอมอย่างประหลาด เธอชะงัก มองไปที่ชิ้นเนื้อดิบตรงหน้า ความอยากที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน ก็ผุดขึ้นมาในใจ เธอค่อยๆหยิบชิ้นเนื้อดิบชิ้นเล็กๆนั้นขึ้นมา แล้วใส่เข้าไปในปาก รสชาติมันทำให้เธอหลับตาพริม หิว เรายังหิว ผีกะตนนั้นอาจจะสลายไปแล้ว แต่เชื้อหรือมรดกของมันอาจจะไม่ได้หายไปไหน เมื่อมันถูกปฏิเสธจากนายคนเก่า และถูกปฏิเสธจากคนที่มันเลือก บางทีเศษเสี้ยวสุดท้ายของมันอาจจะฝังตัวลงในผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็งพอที่จะต่อต้านมันได้ เพื่อรอคอยวันที่จะเติบโต และเริ่มต้นวงจรแห่งความหิวโหยนี้อีกครั้ง